นายเทวินทร์ รัตนวงศ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้เปิดเผยว่า เนื่องจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ศรีราชา มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ทางสวนสัตว์จึงขอประกาศปิด งดให้บริการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ด้วยเหตุนี้ ทางสวนสัตว์จึงปรับให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ ได้แสดงไอเดีย ผ่านหน้าจอมือถือ ซึ่งได้เคยเผยแพร่ไปแล้วในช่วงโควิดระบาดระลอกแรกทาง Facebook Live กลับมาถ่ายทอดให้ผู้ชมทางบ้าน ในชื่อรายการ Zoo to Home Comeback เป็นรายการที่จะพาผู้ชมไปดูความน่ารักของสัตว์ชนิดต่างๆ ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว อาทิ ยีราฟ ม้าลาย เพนกวิน และครอบครัวฮิปโปโปเตมัส ด้วยความน่ารักของเจ้าสัตว์โลก ทำให้ความสุขถูกส่งผ่านหน้าจอมือถือ ทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง Facebook สวนสัตว์เปิดเขาเขียว